เครื่องเทศ สารพัดของกุ๊กกิ๊กทั้งหมดคือเครื่องปรุงที่เลือกสรรเพื่อสร้างสาวน้อยสมบูรณ์แบบ แต่ศาสตราจารย์ยูโทเนียมเติมสารพิเศษอีกอย่างลงไปในส่วนผสมโดยไม่ตั้งใจ สารเคมี X จึงได้เกิดเป็น Powerpuff Girl ด้วยพลังเหนือมนุษย์ที่มีอยู่ในตัว Blossom Bubble Buttercup จึงอุทิศชีวิตในการต่อสู้อาชญากรรม และพลังอำนาจแห่งความชั่วร้าย
你好，我叫พักพรบุตรเคียน我的小名叫บัตซัม
你好，我叫สุนิตาคชสารทอง我的小名叫บับเบิ้ล
你好，我叫ราชาวรินาน我的小名叫บัตเตอร์คัพ
我们来自
ราชาวิทยา学校
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพักพรบุตรเคียนชื่อเล่นชื่อบัตซัมค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสุนิตาคชสารทองชื่อเล่นชื่อน้องหวานค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวราชาวรินันท์ชื่อเล่นชื่อบัตเตอร์คัพค่ะ
คืนนี้แม่ไม่อยู่ก็เสร็จพวกหนูทั้งสามคนสิคะเล่เข้ามาเล่เข้ามาก็คืนนี้พวกหนูทั้งสามคนจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและเหล่าคณะครูสุดสวยสุดหล่อทุกท่านไปพบกับความสนุกที่แสนจะตื่นตาตื่นใจ กับการแสดงทางวิทยาศาสตร์เรื่องค่ำคืนสุดป่วนกับกวนสาวแสบ
พูดแบบนี้ก็ชมสิคะรอมานานแล้วแม่ไม่อยู่แบบนี้เสร็จหนูเสร็จหนู
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปหาอะไรสนุกทำกันเลยดีกว่า
เมื่อทั้งสามสาวโผล่หน้าต่างออกจากบ้านเพื่อออกไปเที่ยวนอกบ้านในเวลากลางคืนนั้น สิ่งที่พวกเขาต้องพบเจอเป็นสิ่งแรกน่ากลัวเกินคำบรรยายสิ่งที่เจอคือปีศาจน่ากลัวรอดักจับพวกเขาอยู่นั่นเอง
อายนั่นเสียงอะไรน่ะต้องเป็นปีศาจแน่เลย
แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ
อย่ากลัวไปเดี๋ยวเราจัดการเองการแสดงชุดที่หนึ่งละอองไฟ บรรลัยกัน
ละอองไฟบรรลัยกัน
วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ 1. แป้งข้าวโพด 2. ขวดบีบ 3. ตะเกียงแอลกอฮอล์ 4. ปืนยิงแก๊ส 5. ถ้วยแก้วและ 6 ช้อนค่ะ
ขั้นแรกเอาแป้งใส่ถ้วยแก้ว
นี่นะคะเราใส่ถ้วยแก้วแล้วนะคะอัดให้แน่นๆแบบนี้เลยนะคะ
แล้วใช้ปืนยิงแก๊สจุดไฟ
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
ผลปรากฏว่าไฟไม่ติด และถ้าเรานำแป้งใส่ขวดบีบล่ะจะเกิดอะไรขึ้น
วิธีการทดลอง 1. นำแป้งข้าวโพดลงในขวดบีบดังนี้เลยค่ะ 2. จุดตะเกียงแอลกอฮอล์โดยใช้ปืนยิงแก๊ส นี่ค่ะ 3. บีบขวดที่ภายในมีแป้งข้าวโพดอยู่ให้แป้งข้าวโพดกระจายตัวไปยังเปลวไฟที่จุดไว้ และสังเกตการเปลี่ยนแปลงค่ะ
เดี๋ยวเรามานับพร้อมกันนะคะ
1 2 3
ว้าว ว้าว ดูน่าตื่นเต้นจังเลย ถ้าอย่างนั้นขอเชิญท่านผู้กล้ามาร่วมโชว์กับเราสักหนึ่งท่านค่ะ
นี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเพลงค่ะ
มาจากโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี3ฉะเชิงเทราค่ะ
อยู่ชั้นไหนแล้วคะ
ชั้นม.4/3 ค่ะ
ขอเรียกว่าเพลงนะคะ วันนี้ขอเชิญคุณเพลงเนี่ยมาทำการทดลองกับเรานะคะ ขั้นแรกอัดแป้งให้แน่นในถ้วยแก้วเลยค่ะ ใช้ช้อนอัดให้แน่นๆเลยนะคะ ใช่ค่ะ กดลงไปแบบนั้นเลย แน่นแล้วใช่ไหมคะ
ได้แล้วค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้จุดไฟได้เลยค่ะ จุดเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราให้คุณเพลงบีบขวดที่ภายในมีแป้งข้าวโพดอยู่ให้แป้งข้าวโพดกระจายตัวไปยังเปลวไฟที่จุดไว้ด้านนี้ได้เลยค่ะ ขยับมาด้านนี้นะคะ เราใช้นิ้วตรงนี้นะคะ แล้วก็คว่ำลง ตบๆนั่นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาให้สัญญาณพร้อมๆกันนะคะ บีบเฉียงไปด้านนู้นนะคะ เดี๋ยวโดนท่านกรรมการนะคะ เดี๋ยวเรามานับให้สัญญาณพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 ว้าว ขอขอบคุณผู้กล้าของเรามากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะมอบของขวัญให้นะคะ
ของรางวัลอยู่ด้านนู้นค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ
โดยทั่วไปหลักการติดไฟประกอบไปด้วยองค์ประกอบหลัก3ประการคือ 1 เชื้อเพลิง 2 ความร้อนและ 3 ออกซิเจน จากการทดลองถ้าเราอัดผงแป้งให้แน่นเราจะไม่สามารถจุดไฟติดได้ หรือติดไฟได้ยากกว่าการที่ทำให้เป็นอนุภาคแบบฝุ่นผงที่ฟุ้งกระจาย โดยอนุภาคนั้นสามารถสัมผัสออกซิเจนได้โดยรอบ เมื่อเราทำผงแป้งให้รวมเปลวเทียนที่จุดไว้ก็จะเกิดเปลวไฟขนาดใหญ่เกิดขึ้นมานั่นเอง
โดยมีการนำหลักวิทยาศาสตร์เข้ามาใช้ องค์ประกอบของการติดไฟนั้นมีหลักสำคัญ3ประการคือ เชื้อเพลิง ความร้อน และออกซิเจน วิธีการติดไฟจะเกิดขึ้นง่ายก็ต่อเมื่ออนุภาคของสารนั้นอยู่ในรูปของฝุ่นผงที่มีอนุภาคขนาดเล็กที่ออกซิเจนสามารถ สัมผัสกับอนุภาคนั้นได้โดยรอบ เมื่อเรานำแป้งอัดแน่นอยู่ในภาชนะ จึงไม่สามารถจุดติดติดไฟได้ หากแต่เรานำแป้งนั้นมาทำให้เกิดการฟุ้งกระจายก็จะติดไฟได้อย่างง่ายดาย
ส่วนการนำความรู้มาประยุกต์ใช้ เราสามารถใช้ความรู้เรื่องนี้เป็นประยุกต์ใช้ในเรื่องของการติดไฟของสารต่างๆ เช่น เมื่อมีงานเลี้ยงสังสรรค์ที่มีไฟกับผงแป้งก็จะพึงระวังไม่ให้เกิดอัคคีภัยตามมาได้ หรือที่กันว่า Dust Explosion แป้งระเบิดเพลิงที่เคยเกิดขึ้นที่นิวไทเปวอเตอร์พาร์คประเทศไต้หวัน เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2558 มีผู้บาดเจ็บมากถึง 525 คนเลยทีเดียวค่ะ โอ้ เยอะจัง
โอ้เกือบไปแล้วตัวอะไรก็ไม่รู้น่ากลัวมากของหนู
แล้วต่อไปเราเจออะไรไหมนะ แต่ทุกคนไม่ต้องกลัวเพราะความสนุกเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น
เมื่อเราสามคนเดินต่อไป เฮ้ยนั่นเป็นพ่อมดมังกรนี่
ทำไมเรียกเขาแบบนั้นล่ะ
ก็เพราะว่าเขาชอบเสกไฟออกมาไง
งั้นเราจะใส่ไฟแข่งเขาไปเลยอย่าไปกลัว
พูดจะอยากรู้แล้วสิเราเสกอะไรดีล่ะ
งั้นเราเสกไฟแข่งเขาเลยดีกว่า
การแสดงชุดที่สองได้แก่ฟองสบู่มหาปลัย
ฟองสบู่มหาปลัยทำไมแค่ชื่อการทดลองก็ดูน่ารักแล้วคะคุณวิธีการทดลองทำยังไงเอ่ย
วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ น้ำสบู่ แก๊สกระป๋อง ถุงมือ ปืนยิงแก๊ส
วิธีการทดลอง 1. นำน้ำสบู่ที่เราเตรียมไว้มาผสมกับแก๊สกระป๋อง โดยการกดแก๊สกระป๋องลงไปในอ่างที่เราเตรียมไว้ กดไปเลยนะคะ
นี่นะคะกดเลยนะคะ
2. จากสังเกตเห็นว่ามีฟองเกิดขึ้นให้ช้อนฟองที่เกิดขึ้นมาไว้บนมือของเรา 3. จากนั้นจุดไฟ เดี๋ยวเรามานับพร้อมกันนะคะ 1 2 3 ว้าว
ผลการทดลองเกิดเปลวไฟขนาดใหญ่ลุกท่วมมือเราเลยค่ะทุกคนโดยมีการนำหลักวิทยาศาสตร์เข้ามาใช้ แก๊สที่เราใช้เราเรียกมันว่าแก๊สบิวเทนเป็นแก๊สที่ติดไฟได้ง่ายอุณหภูมิต่ำซึ่งหมายความว่าเปลวไฟนั้นจะไม่ร้อนมากนักเมื่อมือของเราเต็มไปด้วยสารละลายฟองบิวเทนจะทำให้ติดไฟ แต่น้ำกับสบู่จะไม่ติดไฟทำให้เกิดเปลวไฟที่น่าตื่นตาตื่นใจโดยไม่เป็นอันตรายเกินไปค่ะ ทุกคนเห็นชัดไหมคะเมื่อกี้เดี๋ยวเรามาลองทำกันอีกหนึ่งรอบนะคะ
กดแก๊สกระป๋องลงไปเลยนะคะ
กดไปเลยค่ะ
ช้อนฟองเลยค่ะ
ช้อนมาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามานับให้สัญญาณพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3ว้าว
การนำความรู้ไปประยุกต์ใช้แก๊สบิวเทน
C4H10
ใช้ เป็นสารตั้งต้นในการผลิตสารเติมแต่งเพื่อเพิ่มค่าออกเทนน้ำมันยางสังเคราะห์และพลาสติก ABS อีกทั้งรวมตัวแก๊สโพรเพน
C3H8
อาจใส่ถังเป็นแก๊สปิโตรเลียมเหลว
หรือ LPG
หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อแก๊สหุงต้ม สามารถนำใช้เป็นเชื้อเพลิงในครัวเรือน เป็นเชื้อเพลิงสำหรับรถยนต์และใช้ในการเชื่อมโลหะได้ รวมทั้งนำไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมบางประเภทได้อีกด้วย
ว้าว ถือเป็นกระถางที่ร้ายกาจไม่เบาเลยคุณผู้ชมค่ะและเมื่อทางผ่านพ่อมดมังกรแล้วหนทางข้างหน้าต้องอันตรายขึ้นแน่ๆเดี๋ยวพวกเราสามคนไม่กลัวเลยค่ะ เพราะพวกหนูมีหมัดเด็ดหมัดสุดท้ายซ่อนอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเด็ดอะไร
ทุกคนนั่นนั่นนั่นปีศาจแม่มด เอ๊ะทำไมหน้าคุ้นจัง
เฮ้ยนั่นแม่เรานี่แม่มาแม่มาทำไงดี
สงสัยต้องใช้หมัดเด็ดซะแล้ว ลูกไฟร้อนแรง
ลูกไฟร้อนแรงแล้วมันทำยังไงอะ
การทดลองชุดสุดท้าย การแสดงชุดที่3ลูกไฟร้อนแรง
ลูกไฟร้อนแรง
วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ เทียน น้ำ ขวดสเปรย์ ฝาเครื่องดื่มชูกำลัง ปืนยิงแก๊ส และตะเกียงแอลกอฮอล์ค่ะ วิธีการทดลองนำเทียนใส่ลงในฝาเครื่องดื่มชูกำลัง หลอมจนละลายจนมีเปลวไฟลุกขึ้นภายในฝาชูกำลัง
ทางนี้เลยค่ะ
2. นำน้ำใส่ในขวดสเปรย์
นี่ค่ะ
3. ฉีดน้ำใส่ที่เปลวไฟที่ลุกอยู่ภายในฝาเครื่องดื่มชูกำลัง และ 4.
สังเกตการเปลี่ยนแปลง ทุกคนทุกคนอยากร้องเพลงมากเรามาร้องเพลงกันไหม
เอานี่ก็อยากร้องเหมือนกัน
มาร้องเพลงกันเถอะหนึ่งสองสามกรรมการเจ้าคะโปรดเมตตาราชศาสตร์เราหน่อยราชศาสตร์ของเรามีน้อยราชศาสตร์ของเรามีน้อยโปรดเมตตาหน่อยนะคะกรรมการนะคะนะคะกรรมการเดี๋ยวเรามาฉีดกันเลยไหมไฟเริ่มลุกขึ้นแล้วน่ากลัวมากเดี๋ยวเรามาให้สัญญาณนะพร้อมๆกันนะหนึ่งสองสามว้าวโอ้ อุ้ย
ว้าว เกิดลูกไฟขนาดใหญ่พวยพุ่งขึ้น คุณผู้ชมคะเหมือนไฟถูกพ่นออกมาจากมังกรเลย โดยมีการนำดาบวิสาเข้ามาใช้ คือน้ำจะทำให้น้ำเทียนที่หลอมเหลวกระจายแตกเป็นฟองเล็กๆ และเกิดการเผาไหม้ได้ดียิ่งขึ้น
การนำความรู้มาประยุกต์ใช้ เทียนเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอน เป็นสารจำพวกพาราฟีน สามารถรวมตัวกันกับออกซิเจน เกิดเป็นน้ำและคาร์บอนไดออกไซด์ ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นเป็นละอองน้ำ ไฮโดรคาร์บอนที่อยู่ในเทียนเบากว่าน้ำ เมื่อเราใส่น้ำเข้าไป น้ำจมอยู่ข้างล่างบวกกับจุดเดือดของน้ำมันที่ไม่สูงมาก เมื่อได้รับความร้อนมันจะระเหยได้ง่าย มันจึงพาภาพของเทียนไขลอยขึ้นมาเกิดเป็นลูกไฟพวยพุ่งออกมานั่นเองค่ะ
เฮ้ย งั้นเรารีบกลับบ้านกันเถอะ เดี๋ยวไปถึงทีหลังแม่แย่แน่ๆเลย
งั้นพวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ ใจเจียน